ก่อนที่แม่จะออกมีคนสอบถามมาเยอะแล้วคนเขาแบบพร้อมมากเลยนะที่จะโอนเยอะมากถ้าแม่โอนเปิดจองนี่ก็คือน่าจะจบตัดล็อตอะ ล็อตแรกอะ
แตนบอกเลยว่า เปิดตัวจองอันนี้คือจองแต่โอนเงินเลยนะ
ใช่
จองแต่โอนเงินแต่สินค้ายังไม่มีเพราะแตนจะรอสต็อกเท่านั้นแตนจะไม่ให้มันเป็นเหมือนรอบที่แล้วเด็ดขาด โอนจองมีใจเท่านั้นถึงได้โปรนี้ไปแล้วแตนจะทำโปรผงมะพร้าว
อืม
นะฮะผงมะพร้าว My MCT Oil Powder นะฮะ แตนจะบอกเลยปกติเนี่ยโรงงานให้แตนขายเนี่ย230 บาทนะฮะแต่แตนเอามาเนี่ยเขียนโปสเตอร์หน้ากล่องเนี่ย คือ189 บาทต่อ1ซองแต่วันนี้แตนเมื่อกี้แตนบอกไปแล้วว่า1ซองทานได้10 วัน
ใช่
แล้วถ้าใครจะเอาทานสำหรับ1เดือนก็คือ3ซองมันจะต้อง3ซองเอาซองหนึ่งมาอะ
ค่ะกำลังมาค่ะ
ไอซองที่หมดเนี่ยมันเอาออกไป นี่ถ้าใครสั่งซื้อ3ซอง
อืม ฟังนะคะทุกคน
แม่ฟังแม่ดีๆ ฟังแม่ดีๆและฟังให้ดี เพราะมันเป็นโอกาสเดียวเท่านั้น นะฮะอันนี้ปิดอันนี้หน่อยจ้าหน่อยฝั่งเนี้ย นะฮะทุกค
บอกแอดมิน
นฟังดีๆนะฮะ โอกาสเดียว เพราะมันคือการจอง ยังไม่มีสินค้าถ้าคุณใจมาเราใจกลับ ปกติโรงงานให้เราขาย230เราก็ปฏิเสธโรงงานเราไม่เอาไม่เป็นไรเพราะแม่จะขายให้ลูกค้าที่แบบว่าจะให้แบบอ้วนๆเหมือนแม่แล้วมาผอมเหมือนแม่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกตัวนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่คุมหิวเพิ่มอ่ะ จาก230แม่ก็มาให้ทีมงานเนี่ยติดโปสเตอร์ แค่189 บาท
อืม
แต่ตอนเนี้ยถ้าใครสั่งจองแล้วแตนบอกเลยว่าของน่าจะมาประมาณไม่เกินเดือน1เดือนประมาณนี้ถ้าใครมีใจสั่งจองตอนนี้ใจมาใจกลับเนี่ยใจโคตรนักเลง
โอ้ย
ใจโคตรนักเลง ใจโคตรนักเลงแตนบอกเลยเอาไปเลย390 บาท
โอ้โห
โอ้โห3ถุง
เดี๋ยวก่อน
3ถุงเดี๋ยวนะซื้อ1แถม2 3ถุง390 บาทเดี๋ยวแต่หยุดก่อนยังไม่พอ
ยัง
ยังไม่พอ
ยังไงแม่
เอาหารไปดิเมื่อกี้แม่บอกว่าราคาโรงงานให้ขายเท่าไหร่230
230 บาทค่ะ
คูณไป3สิ
คูณไป3 230 บาทก็จะเป็น690 บาทค่ะทุกคน
อ่ะถ้า3ซองจริงๆแล้วราคา690 บาทถ้าขายตามที่โรงงานสั่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ แต่ถ้าในตามที่แตนขายแตนบอกแล้วแตนขายแค่ แยกซองก็คือ189 บาท
189 บาท
แต่วันนี้ของยังไม่มีแต่รอของคือไม่ใช่ว่ายังไม่มีมีส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ส่ง เพราะรอของสต็อกพร้อมๆกันแล้วแตนเชื่อว่าภายใน1เดือนแตนเก็บสต็อกได้ครบตามเป้าที่เราวางไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีใจโอนมาก่อนจองก่อนแต่ให้โปรพิเศษมากกว่าเพื่อน จากเมื่อกี้
690 บาท
690 บาทจากราคาโรงงานนะฮะอ่ะ
ค่ะ
แต่แม่ไม่ขายถ้าขายตามราคาแม่ก็คือ567 บาท 3ซองแต่ขอโทษค่ะวันนี้แม่ไม่ขาย
500 ใช่ แม่จะขายเท่าไหร่คะ
ใครที่จองแล้วโอนตังแล้วบอกเลยนะโอนตังแล้วไม่มีสิทธิ์โอนคืน ใจมาใจกลับเอาไปเลย3ซอง390 บาทแม่ส่งให้ฟรี
โอ้ โห แม่ สามซองทานได้1 เดือนทุกคน โอ้ย โอ้ย
ปังพอไหมลูก
ปัง